เฮ้ย ตาย สัตว์เอ้ย <laughs> โดนไฟได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเหนื่อยว่ะเก็บมาสักพักแล้วผมรู้สึกเหนื่อยแล้วผมคิดว่าบัตเตอร์ก็น่าจะเหนื่อยนะเดี๋ยวลองถามหน่อยเธอ ที่รัก
ว่า
เธอเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เขาก็เหนื่อย งั้นเรามาทำวันนี้กันไหม จะได้หายเหนื่อยไข่20,000เนาะเอาให้มันเสร็จนะวันเนี้ย โอ้โห เธอ เขารักเธอนะรู้ไหม
เขาก็รักเธอ
เดี๋ยววันนี้เราขายยากันนะแต่ขอนอนเติมเลือดแป๊บหนึ่งนะ โอเค นอนเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนน้ำมันลดเร็วมากครับประเทศนี้ เขาบอกให้เราขับหา NPC NPC มันยืนอยู่แบบแอ๊กๆเลยอ่ะเขาบอกมาเงี้ย ใช่ป่ะ เป็นยังไงวะ เนี่ยอย่างงี้เป็นต้นปะ มันต้องใช่สิ แล้วยังไงอ่ะ ชิบหายแล้วไม่มีความรู้โจรเลเวล1อะเนี่ยขายยังไงอ่ะ เฮ้ยเอ้ย แป๊บหนึ่งดิ ฮัลโหลแจ๊บแจ๊บ
ครับพี่
มันขายยายังไงเอ่ย อ่ะใส่กระเป๋าแล้วไงต่อ
กด แล้วก็ไปหาที่นั้นแล้วก็กดตัวทีเปลี่ยนเป็นของที่พี่จะขายอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาวะ เจอแล้วเจอแล้ว สวย โอ้ว่าจะเจอ What the fuck มันดูยังไงว่าขายออกไม่ออกอ่ะ
ถ้ามันทำท่าจกปูนนั่นคือขายออกพี่
อ๋อมันเต้นเฉยๆ
เต้นนี่คือ
ตำรวจเลยไม่มาใช่ไหม
ใช่เต้นนี่คือเนี่ยอย่างเงี้ยมาเต็ม
อ๋อเองก็ขับล่อให้พี่ดิเฮ้ย
ได้ แต่มันจะไม่ได้คนนี้นะเดี๋ยวรอดูดิ
อ๋อเขาจะไล่เลือกไล่คนที่นี่ใช่ไหมที่ขายได้ใช่ปะ
ใช่เพราะมันเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยมา
โหมอบเลยเปล่ามอบเลยเปล่ามอบเลยเปล่า
คุ้นๆนะ
เออ อ้า
เอาใหม่
ต่อเลยแล้วกัน อันนี้คือขายไม่ออก ขอเยอะๆขอทั้งสอนอ อ้าวขายไม่ได้ ตัวนี้น่าจะบั๊กปะ อีหล่าเอ้ย อ้าวคืออะไรวะเนี่ยบั๊กปะ
A few moments later.
โอ้ยรถจากต่างดาว วาบจัดอุ้ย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  อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย คันนั้นรถคันนั้นเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ว้าว โอ้ my god โอ้โหอะไรวะน่า สวัสดีครับ คุณผู้หญิง
ครับ
รถคุณเป็นอะไรหรือเปล่ามันแบบวับไงไม่รู้
ไม่เป็นไรครับน้ำมันจะหมด
คุณ อ๋อนึกว่าคุณไม่ไหว <laughs> น้ำมันจะหมดมันเป็นอย่างนั้นเหรอวะ โว้ยเอ้ยกูหาตั้งแต่เช้ายันมืด กูเจออยู่สองตัวสองตัวเป็นสองตัวที่ขายไม่ได้
พอกันที
เฮ้ย ขายยาไม่รุ่ง มาส่งของดีกว่า หา NPC ก็ไม่เจออ่ะมันหานานอ่ะ โอ้โหเสีย3,000ไปแล้วหนึ่ง ไปครับ ส่งของครับ โอ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ย โอ้โห คันเดิมเลยเนี่ย ไหวมั้ยน่ะ ไหวมั้ยน่ะ เฮ้ย โอ้ย <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย คุณไหวไหมเนี่ยคุณไหวไหมเนี่ยคุณผู้หญิง
ครับ
คุณไหวไหมเนี่ยรถคุณอะชนผมนะ
ไหวชนเหรอ
ใช่คุณชนผมอะ
เลขอะไรอะเลขอะไรครับ
258ครับอันนี้คือถามมาจะโอนตังค์ให้เหรอครับเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คุณรวยเหรอ ให้ต้อง1,000
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเห็นว่ารถคุณมันแปลกๆอ่ะ อันนี้เอาในตาผมนะมันแบบดึบๆอะครับ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นน้องบ่าว เราอาชีพเดียวกันเฮ้ยเราอาชีพเดียวกันเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไม่เลนมันมีอยู่แค่นี้ครับพี่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เฮีย เล่นมีแค่นี้สัตว์ ใจเย็นดิ กูมาก่อนมึงเอาแซงกูได้ยังไง มาเราไปส่งของกันนะครับทุกคน อาจจะเงินดีกว่าการขายยาก็เป็นได้ นี่ปาดนะปาดนะเดี๋ยวก่อนนะ รถใหญ่นะเว้ยข้างหน้านั้นก็คือจุดส่งของนะครับตอนนี้บริษัทเราส่ง ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันว่ามันเป็นของอะไรนะบริษัทนี้เขามันอยู่เป็นบริษัทใต้ดินนะ ไม่ใช่ว่าแบบใครแบบดุ่มๆเข้ามาทำได้นะมันต้องผ่านการทดสอบก่อนถึงจะมาส่งได้ มันต้องผ่านการไปหนีตำรวจแล้วก็เกมมาก่อน ซอยนี้หรือเปล่า แล้วก็เลี้ยวนี่ เจอแล้วฮะ แล้วไง อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุเรศสิ้นดี นะฮะ ชีวิตเราเนี่ยนะมันก็ต้องดิ้นกันไป จากเด็กส่งยามาเป็นเด็กส่งของ ทุเรศตัวเองจริงๆ โอ้ได้450นะ ของมาส่งแล้วครับ โอเคเดี๋ยวลงมาเอาของก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง450
เออส่งของอยู่เปล่า
ฮัลโหลว่าไง
ส่งของอยู่เปล่า
ส่งอยู่ส่งอยู่
อยากเห็นอยากเห็น
ว่าไง
<laughs> อยากเห็นชุดเธออ่ะ
เห็นอะไร
อยากเห็นชุดเธออ่ะ
ไม่ต้องมามอง
มามามา มาให้เขาดูหน่อยดูเดี๋ยวเขาจะให้ดูชุดเขา
รู้ทำไม ไม่เป็นไรขายของก่อนแค่นี้นะธุรกิจรัดตัวเจอกัน
เร็วมา เอ้ย ไม่ของ อ่ะ
ฮัลโหลครับ
อันนี้ อันนี้
ว่าไงครับ
เมื่อไหร่ของจะมาถึงคะ
ของสั่งที่ไหนครับ
พอดีว่าสั่งที่ไอเนี้ยค่ะเต่าเอ็กเพรส
เอ็กเพรส
ใช่ค่ะ
คุณโทรผิดบริษัทครับแค่นี้ครับ
อะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะใช่เอเคอรี่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ โทรผิดนะแค่นี้ครับ
อ๋อโอเค
ยุ่งอยู่นะ ไม่เรื่องงานไม่ยากจนนะทุกคนนะจำไว้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ที่เดิมไอ้น้องวันนี้พี่จองโต๊ะริมด้านใน วันนี้จะบอกนะว่า เฮ้ เฮ้ เฮ้ย พอดีเลยเฮียแยกกันอยู่กับเมียด้วยพอดีเลย พี่ก็จองโต๊ะด้านในด้วยละกัน มีตังอยู่ 15K เบาๆเบาๆเฮ้ยตรงนี้มันซอยผับนี่หว่า เฮ้ยแล้วมันให้ส่งของตรงซอยผับเฮ้ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแม่คุณบุญทุ่ม โอ้ยคนหาเช้ากินค่ำเนาะ ให้ตายเถอะ ส่งไหนนะโอ้โหคนแห่กันมาอื้อซ่าเชีย อ้าวที่ส่งของอยู่อ๋ออยู่ตรงนู้น ส่งของหลังร้านเหรอขออนุญาตเข้าไปเช็คในร้านด้วยนะ อะไรมันโดนใจให้ผมมาส่งร้านนี้นะแสดงว่าร้านนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย อุ้ยกูอายชุดเขาไอ้เหี้ยเอ้ยช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์